แล้วก็มีวิธีหนึ่งยิงนอนที่นี่แล้วก็บวกระดับบวกทำเป็นใช่ไหม ก็ลืมไปแล้วเอง
ลุงตั้งตรงๆเดี๋ยวผมมองไม่เห็น
อ้าวเหมือนกับเส้นสามเมตรเราจะบวก
ผมไม่เห็นเลยทางนั้นน่ะ
ก็เหมือนอันเดียวกันแหละบวกเอส
ถ้าตรงนี้ไม่เห็นเอาโพสเลย
ไอ
เอาโพสมาตั้ง
อันนี้มี เส้นระดับไหม ยิงอันนี้ ระดับเท่าไหร่ต้องทำไว้
ไหน ปีกเนี่ยเหรอไม่ใช่เขาไม่ผมไม่ได้ทำ
เราไม่ได้ทำระดับไว้ไหม เราไม่ได้ฝึกนะ
แต่ผมเก็บไปแล้วแหละตัวเนี้ย
ไม่รู้ค่าระดับไหมตรงนั้นก่อน
อยู่ในกล้องอ่ะ
อ่ะลองยิงดูค่าระดับเท่าไหร่เข้ามา
ความสูงเท่าไหร่เนี่ย
ไม่เป็นไรแล้วได้ระดับเท่าไหร่ก็จดไปเลย
เก็บไปแล้ว
เอาตรงกลางก็ได้ตรงกลางตัด กล้องแล้วมันเฉียง
สองสองสองห้า
สองสองสองห้าโอเค
สี่สามศูนย์สี่ เบอร์นี้ห้าแปดใช่ไหมเมื่อกี้ผมเก็บไว้อยู่ สี่สองศูนย์สามแปดหนึ่ง ไปไป
ไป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 
ต้องใส่ความสูงเป็น